เมื่อกี้เขาตอบแบบ
จริงเหรอ
ถามพี่ปุ๊กดิหนูหนูทำนี้ใช่ไหมอันนี้ตัวอะไรเสือ เสร็จแล้วหนูก็เปิดมางี้ อันนี้ตัวอะไร
ฮึอันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร
หนูกับพี่ปุ๊กยังไม่รู้เลยตัวอะไร
อันนี้ตัวอะไร
ว้ายใช่ด้วย
ว้า ว
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ตัวอะไรคะ หมูเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
อ่ะอ่ะมา
อันนี้ตัวอะไร
วิน
กวิน
ตัวอะไรนะคะ
เพนกวินเขาบอกกวิน
กิน
กวิน
เขาพูดว่ากิน
ตบมือให้หน่อย
อ่ะนั่งนั่ง
ต่อไปอะไรต่อไปอะไรคะต่อไปอะไร
อันอันต่อไปยังไม่รู้ได้ไหมอ๋อได้ได้ได้อันนี้ได้เมื่อกี้เขาพูดนะแต่
อันนี้อะไร อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ตัวอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ตัวอะไรคะ
เป็ด
ไหนเปิดซิใช่ไหม ว้าว
อันไหนเอาอะไรอ๋ออันนี้เหรอ
อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร ฮะ
ปู
ป
ปู ปูเปล่า ปู
โอ้
รู้ได้ไงอ่ะ
หนูว่ากับพี่ปุ้ย
ใครสอนโอเค
อะเย่
อันนี้ตัวอะไร
ไม่รู้อันนี้ตัวอะไร หนูไม่รู้แล้วอันเนี้ย
ฮะ
เป็ดเหมือนกันละมั้งเขาคงคิดว่าเป็นเป็ด
ตัวอะไรลูก อันนี้ตัวอะไรคะ
นี่ตัวอะไรคะ
พ่อน่าจะนกเปล่าลูกเจี๊ยบป่ะใช่ไหมไก่ อ่
อ๋อลูกไก่
เจี๊ยบเจี๊ยบ
า เจี๊ยบเจี๊ยบอันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ง
หืม
งูเขาพูดว่างู
ู
อ๋อง
ฮะ
อ๋อมันหนูอนแหละแต่มัน
เขาคิดว่างูมันคือหนอน
เขาไม่เขายังไม่รู้จักหนอน
อ๋อหนอน
หนอนลูกหนอน
หนอนหนอนค่ะ
หนอนอันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไรหมดแล้วนี่นา
หนอน เก่งนะ
ไหนอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ไออันนึงอีกอันนึง
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้ล่ะคะ
เส้นเหรอเส้นหรือเปล่า
อันนี้ตอบ ช้าง
ข้างนี้มีไหม
ข้างนี้มันเป็นหนึ่งสองสามเออพี่ปุ๊กถึงขั้นหยุดฟังพี่หนุ่มแล้วก็โบ
แต่เมื่อกี้ฉันงงมากเลยเขารู้ได้ไงวะ
เราต้องย้ายละ
เย้เอ้ยนี่อะไร
โปโป
โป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 เหรอ
เขาพูดโปโป
นี่หรือเปล่าน้องอะไรนะ
น้องเมื่อกี้
หมูหมูเด้ง
น้องหมูเด้ง
ใครหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งเปล่าหมูเด้ง อันไหนหมูเด้งหมูเด้งอยู่ไหน
ตอนนี้หมูเด้งดังมากเลยนะ คือหนังสือใครอ่ะ
ของของที่พีนั่นแหละ ที่ดูเขาออกมา
เนี่ยหนังสือใครอ่ะ
ก็หนังสือที่บ้านนี้แหละ
อยู่ที่ว่าใครสอนเขามากกว่า
เออใครสอนคะ
หืมไอ้ว่าใครสอนหนูลูก
เคยสอนนานแล้วนะแต่ออยไม่รู้ว่า
หนูว่าไม่ใช่แล้วหนึ่งหนูว่าไม่ได้สอนแต่ไม่รู้ใคร
ใช่ใช่
พี่ฟ้านะ
เพราะว่าหนูถึงตกใจไงว่าทำไมเขาถึงรู้ ตก
ฝนตก raining
คิดถึงพี่ฟ้าไหมอ่ะพ่อสัมภาษณ์หน่อยพ่อสัมภาษณ์หน่อยไอ้ว่า คิดถึงพี่ฟ้าไหมลูก
ไม่สนใจ
คิดถึงพี่ฟ้าไหม
ไม่ตอบ
เสือ อาเสือเสือเสืออาเสืออันนี้ต่อไปอะไรต่อไปแล้วคะ
<laughs> รู้เหมือนกันหมีร้องยังไงอัญ
เออรู้เหมือนกัน
หมีร้องยังไง
ญา
ใครนะใครรู้นะอัญญารู้นะ
อัญญาก็รู้
หมีร้องยังไงคะ
อัญญาอะไรนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้ตัวอะไรอันเนี้ย
หมู
เฮ้
เฮ้ย
ยรู้เหมือนกันเนี่ยเอา
รู้เหมือนกัน
อ่ะดูซิตัวนี้อะไรตัวอะไร
แล้วเนี้ยเนี้ยเนี้ยเอาเอาเร็วเร็วเร็วแข่งกันอันนี้อะไร
ตัวอะไร ฮะ ตัวอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ทำอย่างนี้ด้วยอัญญาอืมอัญญา
อืม
เออทำนี้ดิดูพ่อพ่อแบบนี้
ทำอย่างนี้ อืม
ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไร
กี
วิ่ง
้
กิน
ไหนเปิดซิเฉลยซิ
เย้
เย
เพนกวิน
้ต่อไปอะไรครับต่อไปเดี๋ยวพ่อเปิดให้พ่อเปิดให้อ่ะอันนี้อะไร
อัญญาทำท่าอย่างนี้ด้วยทำแบบแบบนี้ด้วยชี้ตรงนี้ด้วยคิดอะคิดเออเออคิดอะไรนะ
อื ม อื
อืม
อืมไหนทำสิต้องจิ้มด้วยสิอ่ะคิดอย่างนี้ด้วยสิอืมอย่างนี้ด้วยอ่ะเร็วทำสิ
ม ทำอย่างนี้ด้วยสิอื ม
อ่ะต่อไปอันนี้อะไรอันนี้อะไรคะปูปูใช้ปูเปล่าใช้ปูเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผิดแล้วมันคือป
ปู
ู
แต่ปูแดงแล้วนะ อบเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อะไรอันนี้อะไรคะ
เจี๊ยบ
เอาเจี๊ยบ
จ๊ะ
เจี๊ยบ
อันนี้อะไร
หนูนั่งให้ดีสิลูก
ไหนคิดซิอัญญาคิดซิอืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตกเลย
เสียวจริงเลยแต่ละคน
ทำไมมันเก่งอย่างนี้ล่ะฮะทำไมเรามันเก่งอย่างเงี้ยแล้ว
ความจำดีตุ้ม
จบไป อันนี้ดูดินะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก